คุณสุพันทิพย์ภูธรวงศ์เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ท่านที่สองคุณจิรพัฒน์ศรีสามารถเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ท่านที่สามคุณหทัยนันท์วงเสนเจ้าพนักงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ท่านที่สี่คุณกนกวรรณจันทราคาเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ และท่านที่ห้าคุณสุกัญญาขาวศรีนักประชาสัมพันธ์ รางวัลที่1รถยนต์อีซูซุมิวเอ็กซ์ จำนวน1รางวัล รางวัลที่2รถยนต์กระบะอีซูซุนิวดีแม็ก จำนวน1รางวัล รางวัลที่3รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ 110i จำนวน3รางวัล รางวัลที่4เครื่องซักผ้าชนิด2ถังจำนวน20รางวัล รางวัลที่5ตู้เย็นขนาด 5.2 คิวจำนวน20รางวัล รางวัลที่6โทรทัศน์สีขนาด32นิ้วจำนวน20รางวัล รางวัลเลขท้าย3ตัวรถจักรยานขนาด24นิ้วหมุน2ครั้งครั้งละ100รางวัลรวม200รางวัล ลำดับต่อไปจะออกรางวัลที่6พร้อมแล้วที่จะออกรางวัลที่6รางวัลที่6หมุนครั้งที่1เลขที่ออก12831 12831
รางวัลที่ 6 ครั้งที่ 2 เลขที่ออก 91687 91687